ฉันขอบอกเลยนะ
นี่โซเฟียอยู่ไหนนะ
นั่นไงโซเฟีย ฉันจะถามให้เข้าใจเลยโอเคนะ
เออได้ได้มาเถอะ
โซเฟีย โซเฟีย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนรอก่อน
โซเฟียเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่มานี่ก่อนนะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนสิ
อ๋อ อะไรเนี่ย
โซเฟีย ช่วยฉันหน่อยสิ ชิสตี้กับฉันพนันกันเอาไว้ มีแต่เธอเท่านั้นที่จะช่วยฉันชนะพนันได้นะ มีอะไรระหว่างเธอกับริชับใช่ไหม บอกมาสิว่าคบกันใช่ไหมล่ะ
ตายแล้วไร้สาระที่สุดเลย นี่มันไม่จริงเลยสักนิด สิ่งที่ฉันเคยมีอยู่ ก็มีแค่กับคารานเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้นะมันจบลงหมดแล้ว หัวใจฉันแตกสลาย เพราะว่าคารานกำลังรักกับปิตานะสิ
อะไรนะ
อะไรนะ
พวกเขานะกำลังคบหากันอยู่ คารานบอกว่าเขาอยากจะแต่งงานกับปิตาด้วยซ้ำ มันทำให้ฉันกลายเป็นนกที่โบยบินไปแล้ว
ไม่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 เป็นไปไม่ได้หรอกนะโซเฟียเออฉันว่าเธอน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ฉันจับพวกเขาได้คาหนังคาเขาเลยนะ
อืม
พวกเขาน่ะอยู่ในห้องนอนด้วยกัน ตอนฉันเข้าไปในห้องนั้น ปิตาน่ะเข้าไปหลบในห้องน้ำด้วย คารานบอกว่าปิตาน่ะเขินมาก ทั้งสองคนกำลังคบหากัน ห้องนอนไม่ว่านะ แต่ห้องน้ำนี่สิ คารานนี่ไว้ใจไม่ได้เลย เดี๋ยวฉันมานะคะเชอรีนจ้า <laughs> ป้าคารีน่าน่ะบอกป้าว่าเธอน่ะเจอริชับแล้วอย่างนั้นเหรอ
ค่ะหนูเจอริชับแล้วล่ะค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
อะไรเหรอคะ
เธอน่ะชอบลูกชายของป้าหรือเปล่าจ๊ะ เออยังไงแล้วก็คงไม่ชอบเขาใช่ไหม อันนี้หนูจ๊ะ ป้าน่ะรู้ดีนะว่าคนเราน่ะจะตัดสินคนอื่นจากการเจอกันครั้งแรกน่ะ แต่ว่าอย่าทำแบบนั้นเลยนะ ลูกชายป้าน่ะริชับเขาเป็นนักธุรกิจเลยนะ เมื่อเขาน่ะเจอกับคนอื่นเมื่อไหร่เขาก็จะพูดแต่เรื่องงานอย่างเดียว แต่ถ้าได้รู้จักเขาแล้วจริงๆแล้วก็หนูน่ะจะต้องชอบเขาอย่างแน่นอน เขาน่ะจะเปิดใจรับ ถ้าเขาเปิดใจรับเมื่อไหร่แล้วก็หนูน่ะจะต้องชอบเขามากอย่างแน่นอน บอกเลยนะ ว่าเขาน่ะเป็นคนที่ช่างเอาใจใส่สุดๆเลยล่ะจ้ะ
คุณคะรู้ไหมว่าริชับเนี่ยมีอะไรที่แปลกๆหน่อยนะคะ
เออแปลกเหรอ
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ คนที่มองตัวเองว่าเป็นคนที่เปิดรับเสมอนะฉันว่ามันน่าเบื่อมากเลยนะคะแต่ว่าคนที่มีปริศนาที่น่าค้นหานะ ฉันชอบมากเลยค่ะ
แสดงว่าหนูน่ะชอบลูกชายของป้าใช่ไหมล่ะจ๊ะ ถูกไหม
เอออย่าเพิ่งคิดไปก่อนสิคะ
เออเออ
ใช่หนูเจอริชับแล้วเราคุยกันสักพักหนึ่งอะ แต่หนูมีความสับสนนะคะ เขาไม่รู้ว่าหนูน่ะจะไปเจอเขาเพราะเราต้องแต่งงานกันหนูไม่รู้ว่าเขาจะชอบหนูหรือเปล่านะคะตอนนี้นะ
โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะ ป้าน่ะแค่อยากจะรู้ว่าหนูน่ะยอมรับเขาเป็นเจ้าบ่าวได้หรือเปล่า เออ เออเอาแบบนี้ดีไหม เดี๋ยวป้าน่ะไปพูดกับเขาให้ดีกว่านะ
หายไปไหนมาเหรอ
ฉันเหรอคะ เออฉัน ฉันอยู่ข้างบน เออข้างบน
ผมตามหาคุณตั้งนาน
มีอะไรให้ช่วยเหรอคะ
แม่บอกว่าคุณไปที่ห้องคารานไปเอาทิชชู่น่ะผมก็เลย ไปที่ห้องคารานแต่ว่าไม่เจอ โอ้ ผมลืมเลยว่าตามหาคุณทำไมเพราะว่าผมตามหาคุณสักพักแล้วอ่ะก็เลยลืม
เออที่จริงฉันก็ เออ
ไปไหนมาคารานผู้สื่อข่าวรอนายอยู่อ่ะป่านนี้พวกเขาไม่รอแล้วมั้งเนี่ย
ถามปีตาสิว่าไปไหนมา เธอจะบอกเอง
ฉันเหรอ
ปิตาจ๊ะ
ว่าไงคะ
มานี่หน่อยสิจ๊ะ
เออเออคุณนายลูตราเรียกนะคะ ฉันขอไปก่อนนะคะ ขอโทษทีนะคะ
นี่ฉันน่ะต้องขอยินดีกับเธอด้วยนะปิตา
ยินดีด้วยเหมือนกันค่ะคุณป้า แต่ยินดีเรื่องอะไรคะ
วันที่ฉันรอคอยมานานมันมาถึงแล้วนะสิเธอรู้หรือเปล่าล่ะ
<laughs> ฉันไม่เข้าใจเลยค่ะ
เพราะว่าครอบครัวของเราน่ะกำลังจะเกิดงานแต่งงานขึ้นในอีกไม่นานนี้แล้วล่ะสิเพราะว่าเชอรีน่ะชอบริชาร์ดมากเลยเธอมองว่าริชาร์ดน่ะเป็นคนที่น่าสนใจ
ว้าว ข่าวดีมากเลยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะ ฉันยินดีด้วยจริงๆนะคะ
ฉันน่ะคิดว่าฉันอยากจะบอกข่าวดีกับเธอเป็นคนแรกเพราะว่าเธอน่ะเป็นคนพูดให้ริชาร์ดยอมแต่งงานเธอน่ะบอกให้ริชาร์ดยอมแต่งงานได้ฉันก็เลยขอบอกเธอเป็นคนแรกเลย
ฉันตกใจมากที่ได้ยินข่าวนี้นะ ตกใจจนคอแห้งไปหมดเลยด้วย อืม
ชิสตี้ ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน มันดูเชื่อได้ยากมากเลย
อืม
ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ
อะไรเหรอ
มันเป็นข่าวดีนะ คิดดูดีๆสิ คารานกับปีตาทั้งสองน่ะ ดูน่ารักก็จะตายไป จริงไหมล่ะ
ก็ใช่นะ ใช่เลย ฉันหมายถึงเออพระเจ้าอาจจะสร้างเขามาคู่กันเป็นนักรัก ปีตาก็เหมือนนางเอกคนหนึ่งและสำหรับฉันคาราน่ะเป็นเหมือนพระเอกเลยล่ะ <laughs> กริติกา ฉันอยากจะเออถามปิตาเรื่องนี้หน่อยอะปิตาแอบไปมีแฟนไม่บอกฉันได้ยังไง
ฉันจะไปหาริชาร์ดก่อนนะแล้วถามเขาว่าเขาน่ะชอบเชอรินหรือเปล่ามันน่ะสำคัญมากเลยนะที่ต้องถามริชาร์ดก่อนนะจ๊ะ ปิตาจ๊ะช่วยอวยพรให้ฉันโชคดีด้วยนะ
คุณป้าคะ หวังว่าพระเจ้าจะให้ความหวังของคุณเป็นจริงนะคะ ฉันมั่นใจว่าริชับตกลงแน่นอนเลยแหละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ริชับยอมแน่นอน
ปิตาจ๊ะเธอน่ะเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะเธอน่ะเป็นลูกสาวที่ดีมากๆฉันมั่นใจว่าวันหนึ่งน่ะเธอก็จะมีความสุขและก็ครอบครัวที่มีความสุขได้ก็เพราะว่าเธอนะจ๊ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดถึงฉันเลยนะคะ ฉันว่าคุณน่ะไปคุยกับริชับก่อนเถอะค่ะ ไปเลยค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
นี่ปิตาปิตาปิตา คือว่าฉันอยากจะคุยกับเธอเนี่ย เรื่องสำคัญเลยนะมานี่เลย
อะไรล่ะ อะไร
ชิสตี้มาทำอะไรที่นี่น่ะ ไปห้องบุฟเฟ่ไปสั่งงานคนงานซะสิ
ได้ค่ะ
โง่จริงๆ
เดี๋ยวมานะ เอานี่ชิสตี้ปิตาล่ะ เออเออตรงนั้นค่ะ เออขอบใจนะ นี่ปิตา ปิตาฉันว่าฉันยืนรับแขกนานเกินไปตอนนี้ขาฉันปวดหมดแล้วเนี่ยปวดมากเลย
นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันนวดให้ค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนเลย โอเคนะคะ มาค่ะ
เออโอเคจ้ะ อืม นั่นปิตาทำอะไรอยู่นะ เอ้ย เดี๋ยวโทรหาใหม่นะ เออ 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 เธอเป็นนักกายภาพบำบัดของฉันนะปิตาอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
คุณย่าท่านยืนรับแขกนานนะคะ ขาของท่านก็เลยปวดมาก เดี๋ยวฉันช่วยก็น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
หืมมองอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ ปีตาจะเป็นเหยื่อคนต่อไปของนายหรือไงนี่บ้าไปแล้วเหรอแซม คิดว่าฉันจะเสียเวลากับยายบ้านั่นน่ะฮะ ฉันน่ะ กำลังมองสาวที่นั่งอยู่ข้างๆย่าต่างหากแล้ว สวยสุดๆไปเลย ฉันคิดว่ามองปีตาซะอีกนะฮะ ไร้สาระนะช่างเถอะนะ ฉันน่ะ มีข่าวมาบอกนะอะไร ฉันเลิกกับโซเฟียแล้วล่ะ จบเลยว่าไงนะ แผนของริชาร์ดคงได้ผลสินะไม่ปีตาต่างหากที่ช่วยฉันให้กำจัดโซเฟีย แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน จะเล่าทีหลังนะ นี่แต่ว่ามาเฮ้ยนี่
แม่ผมคุยงานสำคัญอยู่นะ
ฟังสิ่งที่แม่กำลังจะพูดให้ดีนะลูกนะสิ่งที่แม่พูดน่ะไม่เกี่ยวอะไรกับงานทั้งนั้นแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจสองดวงที่ผูกพันกันต่างหากล่ะจ๊ะ ลูกน่ะไม่รู้หรอกว่าแม่น่ะรอให้ช่วงเวลานี้มันเกิดขึ้นมาตลอดชีวิตของแม่เลยนะลูกทำให้แม่มีความสุขได้ด้วยการยอมแต่งงานเพราะว่าปิตาแม่พูดถูกไหม
แม่ ใช่แล้วแม่เลือกคนถูกให้มาคุยกับผมให้ผมยอมแต่งงาน ผมไม่คิดมาก่อนเลยเธออธิบายให้ผมฟังว่าการแต่งงานเป็นยังไงเพื่ออะไรแล้วก็มันดีที่จะมีคนที่ใช่การแต่งงานก็ไม่เลวนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าลูกน่ะก็เชื่อในการตัดสินใจของแม่ถูกหรือเปล่า
โอเคครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะนะ ดูสาวที่ยืนข้างคุณย่าลูกนั่นสิ เราน่ะเลือกสาวคนนั้นให้เป็นคู่ชีวิตของลูกนะดูสิดูเธอแล้วก็บอกแม่ว่าลูกน่ะชอบหรือเปล่าหึ <laughs> หวังว่าลูกน่ะจะชอบคนที่แม่เลือกให้นะ
แม่ไม่ได้เลือกแค่ตัวเลือกดีนะแต่ดีที่สุดเลย ผมภูมิใจในตัวแม่
อืมถ้างั้นก็ดีเลยจ้ะลูกจ้าแม่น่ะรู้อยู่แล้วว่าลูกน่ะไม่ขัดคำสั่งของแม่อย่างแน่นอนเลยล่ะก่อนหน้านี้น่ะลูกน่ะสงสัยในตัวแม่ว่าแม่น่ะจะหาคนที่เหมาะกับลูกได้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นแม่ถามอะไรหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้ลูกน่ะยังสงสัยอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ผมไม่เคยคิดว่าเธอ
ไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะไม่เป็นไรแม่เข้าใจนะทุกอย่างเอาที่ลูกสบายใจเลยนะจ๊ะขอให้ลูกมีความสุขก็พอแล้วแค่นั้นพอแล้วจ้ะ
ทำไมปีตาไม่บอกเราว่าแม่เลือกเธอแต่งงานกับเรา งั้นผมขอตัวคุยกับแขกก่อน
โอเคจ้ะ อืม
คุณย่าคะรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เออดีเลยฉันไม่ปวดแล้วอ่ะตอนนี้ไม่ปวดเลย
คุณย่าคะ ทำไมถึงไม่ปรึกษาหมอที่มีชื่อล่ะคะ
เออไม่ฉันไม่ชอบหมอที่มีชื่อนะ คนพวกนั้นยิ้มแบบไม่จริงใจแล้วก็ทำตัวแปลกๆไม่ชอบเลยด้วยปีตารู้ว่าฉันน่ะไม่ชอบที่จะหาหมอแบบนั้นน่ะนะ
ฉันรู้ค่ะคุณย่าท่านเกลียดหมอมากเลยค่ะ
เว้นแต่เธอสินะ อืม ทำไม ถึงมองฉันแบบนั้นล่ะเธอไม่เก่งหรือไงฮะ
โอ้พระเจ้า
มีอะไรเหรอ
ฉันปวดคอมากเลยฉันว่าตอนนี้คอฉันตึงไปหมดแล้วอะ
เธอน่าจะกล้ามเนื้อยึดละสิ
ชิตี้กำลังปวดนะไปดูสิ
แต่ว่ามือของคุณยัง
ปีตาชิสตี้กำลังปวดนะเธอทำงานนะเอาไปไปไปดูแล
เออปีตา
เออแต่
ไปที่ห้องกันเถอะนะ
เดี๋ยวตามไป
น่านะชิสตี้นะน้องสาวของปีตาเขาเนอะ
เออใช่ค่ะฉันเห็นแล้วเมื่อกี้นะคะ
เดินช้าๆนะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้ปีตา โอ
ค่อยๆค่อ้ยๆ
หวังว่าปีตาจะชอบเราเหมือนกัน ดูว่าเธอยอมรับที่จะแต่งกับเราเพราะแม่เราเอาแต่ไปกวนใจเธอ เราควรจะคุยกับเธอให้รู้เรื่องนี้ดีกว่า
เออใช่แล้วค่ะโอ้โอ้
เออนี่ขอตัวหน่อยนะคะ <laughs> มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเอออือ
นี่คาริน่าเธอรู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีความสุขมากแค่ไหน
อ๋อ เออ โอ้โอ้โอ้โอ๊ย เออเออ
โอ้สุดยอด
โอ้ตายแล้วพระเจ้าเออนี่มีอะไรเหรอฮะ
เออนี่คาริน่าฟังฉันให้ดีนะเชอรีนน่ะยอมแต่งงานกับริชาร์ดแล้วล่ะค่ะและริชาร์ดน่ะก็ยอมแต่งแล้วเหมือนกันด้วยฉันน่ะไม่รู้ว่าฉันมีความสุขมากแค่ไหนในวันนี้
เออ เออ ฮะ แสดงว่า
แสดงว่าเราจะจัดงานกันได้แล้วไงล่ะคะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยตอนแรกฉันก็สงสัยนะว่าริชาร์ดน่าจะยอมหรือเปล่าแต่ว่าวิเศษมากปาฏิหาริย์บังเกิดริชาร์ดยอมแต่งโดยไม่ลังเลเลยล่ะค่ะลีน่า
อื ม มันก็แหงอยู่แล้วล่ะเพราะว่างานนี้น่ะฉันเลือกคนเป๊ะๆอย่างเชอรีนมาให้ริชาร์ดเชียวนะ
มันก็จริงนะ
งั้นเรามาเริ่มเตรียมการแต่งงานเลยดีไหม
แน่นอนเลยแล้วจะรออะไรอีกล่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นนะเราต้องไปแสดงความยินดีกับเชอรีนซะก่อนฉันต้องไปก่อนละ
ใช่ไปเลย
เชอรีนจ๊ะ ฟังนะ ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยจริงๆ ริชับชอบเธอแล้วล่ะ เขาน่ะยอมรับที่จะแต่งงานกับเธอแล้วด้วย
จริงเหรอคะ
ข่าวดีมากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่แล้วล่ะแม่เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เราน่ะจะรอไม่ได้อีกแล้ว เราจะต้องโทรไปหาแม่ของเธอทันที
ค่ะ
แล้วเราน่ะก็จะได้บอกแม่เธอว่าเราจะได้จัดงานแต่งงานให้เร็วที่สุด
ฉันจะตรวจได้ก็ต่อเมื่อเธอนั่งเงียบๆเท่านั้นนะ
โอ้โอ้
นั่งลงไป
โอ้
นั่งนี่ ไหนดูซิปวดตรงไหน
เฮ้ยพี่ตา
เอ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ย ไม่ได้ปวดคอเรียกไงกัน
ฉันไม่ได้ปวดคอหรอกนะพี่ตา ฉันแค่หาข้ออ้างเอาตัวเธอมาตรงนี้ก็แค่นั้นเอง
นี่เธออยากจะคุยกับฉันงั้นเหรอ ทำไมต้องหาข้ออ้างด้วยล่ะ
อืม
ไว้คุยกันตอนกลับบ้านก็ได้นี่นะ งานเยอะจะตาย ทำไมจะต้องที่จะ
ไม่ ฉันน่ะตื่นเต้นงานนี้มากเลยนะ ฉันรอให้ถึงบ้านไม่ได้แล้ว
อะไรล่ะ <laughs> ข่าวดีอะไรที่เธอได้ยินมานะฮะ
นี่ปีตา ฉันน่ะรู้ทุกอย่างแล้วนะ เธอลองครั้งแรกก็ไม่พลาดเป้าเลยนะ จริงๆ โอ้พระเจ้า เธอกำลังจะได้แต่งงานกับครอบครัวลูตาแล้ว เธอจะได้แต่งงาน พี่สาวของฉันกำลังจะได้แต่งงานน่ะ
โอ้นี่ริชับป้ายินดีด้วยนะ
เออชอบเธอไหมครับ
เออ
ป้าชอบเธอด้วยใช่ไหม
เออก็ใช่นะสิเออจะถามแบบนั้นทำไมกันน่ะคือว่าป้าน่ะชอบเธอมากๆอยู่แล้วป้าเป็นคนที่เสนอให้เธอสองคนได้แต่งงานกันเองนี่ เออนี่ไหนบอกมาสิ หลานน่ะอยากจะเต้นกับเธอหรือเปล่านะจ๊ะ
กับใครเหรอ
แน่นอนก็ต้องกับเชอรีนสิหวังว่าหลานน่ะคงจะรู้ว่าเธอน่ะเป็นลูกสาวของเพื่อนป้า
โอ้ ป้ารู้จักเธอแล้วเหรอครับ
ใช่ แล้วหลานมองว่าเธอน่ะเป็นยังไงชอบหรือเปล่า เชอรีน
เออไม่ป้าทำอะไรเนี่ย
ออกมานี่สิ รูจ๊ะ request เพลงหวานแหวว romantic สักเพลง
ป้าผมปฏิเสธไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเป็นแขกของครอบครัวนี้ค่ะ และหวังว่าฉันจะเป็นแขกพิเศษด้วยนะคะ ทำไมไม่เต้นกับฉันก่อนกลับล่ะ
โอ้ดีเลิศเลอ perfect เออนี่รูจ้าพร้อมแล้วนะ
เออฟังก่อนสิป้านี่ป้า
รู
สุภาพบุรุษ จะปฏิเสธสุภาพสตรีอย่างนั้นเหรอคะ
โอเค
นี่ราคีดูพวกเขาสิพวกเขามีความสุขมากเลยนะ
กำลังมองหาใครนะ
ผม มองหาปีตา
คงจะเป็น รักครั้งแรกแน่ๆเลย พวกเขามีอะไรต้องคุยกันขนาดนั้นเชียว นี่แหละที่เขาเรียกว่าอยู่ในชั่วโมงต้องมนน่ะ ใช่แล้วคาริน่า พวกเขามีความสุขสุดๆใช่
เลย ริชับไม่เคยสนใจสาวไหนมาก่อน แต่เขากลับละสายตาจากโซเฟียไม่ได้ แล้วตอนนี้เขาก็ไปเต้นกับชารีนอีก นี่เขายอมแต่งงานแล้วเหรอ ทำไมใจเร็วขนาดนั้นล่ะ
ทำไมนะ
เพราะผมอยากจะบอกปีตา ว่าทำไมเธอถึงไม่บอกผม ผมอยากถามเธอว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกพิเศษกับเธอ หรือว่าเธอเองก็รู้สึกเหมือนกัน
ฉันไม่เข้าใจนะคะ สรุปว่าคุณน่ะเป็นอะไรกับปีตากันแน่
คือที่จริงปีตาอยากจะเปลี่ยนการรักษาของคุณย่าเป็นแผนใหม่นะ ผมอยากคุยกับเธอเรื่องนั้นนะครับ
โอ้พระเจ้าเขาคิดถึงคุณย่าไม่ยอมคิดถึงใครเลย ขอบคุณนะเต้นได้ดีมากเลยฉันอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะตอนนี้พาฉันไปส่งได้ไหม
เออผมต้องขอโทษทีนะครับผมอยากไปส่งแต่ว่ามีเรื่อง ที่สำคัญต้องคุยกับปีตา ยังไงผมจะขอให้คนไปส่งคุณที่บ้านให้ก็แล้วกันนะครับ
ไร้สาระอะไรกันเนี่ย เธอบ้าไปแล้วหรือไง แต่งงานอะไรกัน แต่งงานกับใครกัน
ปีตาขอเธอเธอไม่ต้องมาแสดงละครต่อหน้าฉันเลยนะ ฉันไม่ได้โง่นะเข้าใจเอาไว้ด้วยฉันบอกเลยว่าพระเจ้าเนี่ยให้เธอสองคนเป็นพรหมลิขิตกันอย่างแน่นอนเลย <laughs> ก็นะ
ชิสตี้ ไม่
มานี่เลยปีตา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 นี่ฉันตื่นเต้นมากเลยนะตื่นเต้นจนอธิบายไม่ถูกเลยว่ามีความสุขแค่ไหนฉันคิดว่าฉันอยู่ในฝันซะอีกอะฉันไม่เคยคิดว่าฝันนี้มันจะเป็นจริงเลยนะเธอจะได้แต่งงานเข้าบ้านคนรวยปีตามันเยี่ยมจริงๆเลยเธอจำได้ไหมว่าสาเหตุที่เราต้องมาที่มุมไบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมทำไมเราต้องมาที่มุมไบอะสาเหตุก็คือโชคชะตากำหนดให้เรามาที่นี่ยังไงล่ะเธอกำลังจะได้แต่งงานแล้วนะตอนนี้เธอจะได้เป็นคุณนายปีตารูตรา
ชิสตี้ชิสตี้ ชิสตี้ หยุดก่อน
ฉันรู้มาเสมอว่าเธอน่ะชอบเขามากเขาทั้งหล่อแล้วก็เท่ด้วยใครจะไปคิดอะไรมากล่ะใช่ไหมฉันไม่เคยคิดว่าเธอสองคนน่ะจะแต่งงานกันเร็วขนาดนี้เลยนะ
ชิสตี้เดี๋ยวก่อน หยุดเลยนะ หยุดก่อน
ไม่ปีตาฉันเงียบไม่ได้ฉันตื่นเต้นมากเลยนะเธอจะได้แต่งงานเข้าบ้านนั้นและตอนเนี้ยทุกคนคิดแล้วจะต้องมีคนเรียกคนจัดงานแต่งงานให้เธอและฉันจะจัดชุดที่เลิศที่สุดให้ทุกคนได้ทึ่งไปเลยตอนที่ได้เห็นเธอยังไงล่ะพี่สาวฉันเธอจะเป็นสาวที่สวยที่สุดจะต้องพูดว่ายังไงดีนะอธิบายว่าไงดียังไงดีนะ สวยมาก เอ้ยไม่สิ สวยเป๊ะ
หยุดเลย ฟังฉันได้หรือเปล่า หยุดพร่ำรัวๆ แล้วก็ฟังฉันด้วยนะ เข้าใจไหมฮะ
ไม่อะปิตาฉันอดใจไม่ไหว ฉันมีความสุขมากนี่ ฉันไม่ยอมฟังใครทั้งนั้น ฉันมีความสุขมากกว่าใครๆ ฉันหยุดพูดไม่ได้จริงๆนะ จริงๆ
เงียบได้แล้วนะ บอกมาว่าเธอคิดว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับใครกันแน่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เออคารานไง คารานรูตรานะ
อะไรนะ เธอบ้าไปแล้วหรือไง เธอบ้าไปแล้วแน่ๆ ฉันขอตายดีกว่าที่จะแต่งงานกับคนบ้าแบบนั้นน่ะ
ถ้าแบบนั้นแล้วเธอน่ะจะไปอยู่ในห้องน้ำกับเขาทำไมล่ะจ๊ะ
โอ้พระเจ้า ชีสตี้ ฉันน่ะ ใครเอาเรื่องนั้นไปบอกเธอกัน
โซเฟียบอกฉันมานะ
มันเป็นการเข้าใจผิด ฉันไปเอาทิชชู่ให้เธอ แล้วก็ติดอยู่ในห้องน้ำกับเขา ประตูมันติดมันก็จบนะ มันคือความเข้าใจผิดทั้งหมดเลย
พระเจ้าทำไมลำเอียงล่ะทำไมเรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับฉันบ้างทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับพี่สาวฉันตลอดเลย
ถ้ามันเกิดขึ้นกับเธอ เธอก็จะตกใจเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เลยเธอน่ะเป็นคนที่ดีเสมอเธอเลยไม่สนุกกับอะไรไงล่ะเธอน่ะไม่รู้หรอกว่าคารานน่ะเลิศแค่ไหน
ชิสตี้ เธอเป็นน้องสาวฉันหรือว่าเป็นน้องของเขา
โอ้เฮลโหลฉันน่ะไม่ใช่น้องสาวของใครหรอกนะฉันน่ะไม่อยากเป็นน้องสาวของคารานรูตราด้วยฉันน่ะอยากจะเป็นแฟนตัวยงของเขาก็แค่นั้นแหละคารานรูตราหล่อล่ำน่าหลงไหลที่สุดเลย
แต่ฉันเกลียดคาราน เกลียดจากข้างในเลย ฉันพยายามจะบอกแล้วไงว่าอย่าชื่นชมเขาแบบนี้นะฉันไม่อยากฟัง และขอบอกอีกครั้งให้จบนะ ฉันไม่มีทางแต่งงานกับรูตราคนไหนทั้งนั้นเลยเข้าใจไว้ด้วยล่ะ
แต่ฉันไม่ชอบนี่
แต่ฉันไม่สน
อืม เฮ้ย อืม